อัปเดตนะครับเรื่องราวของมาร์ตินเบรธเวตนะครับ ล่าสุดนะครับในเช้าวันนี้นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสโมสรเชลซีนะครับ กำลังเปิดการเจรจากับมาร์ตินเบรธเวตนะครับกองหน้าของเอสปันยอนนะครับซึ่งมีค่าฉีกสัญญานะครับในการแยกทางกันเลยนะครับเจ็ดล้านยูโรนะครับหรือประมาณห้าล้านปอนด์นะครับ สโมสรเอสปันยอนนะครับไม่ต้องการที่จะปล่อยให้มาร์ตินเบรธเวตยืมตัวออกไปนะครับ โดยให้โอกาสแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีนะครับในการ ฉีกสัญญาไปเลยนะครับมาร์ตินเบรธเวตเจ็ดล้านยูโรนะครับหรือประมาณห้าล้านปอนด์นะครับ ในขั้นตอนวันนี้นะครับกำลังเจรจากันอยู่นะครับและก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะครับเพราะว่ามาร์ตินเบรธเวตต้องการไปเล่นในพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับฟังข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหรือสรุปข่าวการย้ายทีมฉบับเต็มได้ลิงก์ข้างล่างนะครับ